สวัสดีค่ะ ดิฉันสิบเอกหญิงบุรณาจิตบาน ตำแหน่งนายสิบสโมสรฝ่ายสวัสดิการมณฑลทหารบกที่ 32 ค่ะ และในห้องนี้คือห้องที่ใช้เป็นห้องท้องพระโรง โดยที่จะสังเกตได้จากบริเวณหน้าต่างนี้นะคะ จะเป็นหน้าต่างที่ยกสูง และคือในอดีตเคยใช้เป็นห้องทรงงานขององค์สมเด็จพระเทพ โดยจะมีการจัดแสดงโต๊ะ แล้วก็สิ่งของที่องค์สมเด็จพระเทพเคยใช้ค่ะ
เมื่อปีพุทธศักราช 2469 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 และสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเลียบมณฑลพายัพ โดยมีพระราชประสงค์ที่จะธำรงรักษาและสืบสานธรรมเนียมโบราณราชประเพณีอันดีงาม และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระแสงศาสตราประจำเมืองเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนพระราชอำนาจแห่งพระมหากษัตริย์ ตลอดจนใช้ในพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาให้แก่เมืองต่างๆในมณฑลพายัพทั้งสิ้น 5 เมืองได้แก่ แพร่ ลำปาง เชียงราย เชียงใหม่ และลำพูน ในการนี้ยังทรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนพระราชทานขวัญกำลังใจให้แก่ราษฎรในพื้นที่ต่างๆ และทอดพระเนตรกิจการต่างๆในมณฑลพายัพ เช่น การฝึกทหาร สุขาภิบาล และโอสถสภา